ปล่อยมันที่ใจ
เนี่ยข้างๆเป็นอันนี้ครับส่วนมากเด็กสมัยนี้ใช้สกูตเตอร์
สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์กันเพชรห้อง 3 1081 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Punyawee Pansakul ห้อง 3 รหัส 1074 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรโชติประสิทธิ์ผล รหัส 81413 01080 ห้อง 3 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปริญญาคงหนองลาน ห้อง 4 รหัสนักศึกษา 68141301096 ครับ
อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ หยุดทั้งหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดู ร้อนไม่มีเธอ
ยังค่ะ
ห้อง
เหมือนก่อน
กลับไปทำเวร
เหมือนเก่าขาดเธอ
ในห้องนะ แบ่งกันให้ชัดเจน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ
ใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบ
ยืนมองท้องฟ้า